โอ้ยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ช่อง MARKER Channel นะครับ วันนี้เราก็ ซื้อเบาะ มาใส่ให้คันดำนะครับนี่ครับ ใส่ให้คันนี้ครับ คันดำนะผมแกะให้ดูนะครับ เบาะกิจเลสซิ่ง นี่ครับเบาะกิจเลสซิ่ง โคตรสวยครับ ตะเข็บแดงทรงเชงครับ อย่างสวย ราคา 400 นะครับรวมส่ง ใครสนใจก็ ช้อปปิ้งครับ <laughs> วัยรุ่นช้อปปิ้งครับทำไมเรา วัยรุ่นช้อปปิ้งก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ดูครับบักดาร์กเราแม่งโคตรสวยครับโคตรสุดแล้วครับบักดาร์กเรา ใครที่ยังไม่ติดตาม EP เมื่อกี้ก็ไปติดตามเลยนะครับ EP เมื่อกี้ผมใส่ล้อมานะครับ ใครยังไม่ดูไปดูเลยนะครับ รีบไปดูก่อนโดนลบ เดี๋ยวขออนุญาตไป ใส่เบาะให้บักเมย์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเบาะให้ดูนะครับ ไปกัน นี่นะครับเราก็ใส่เบาะเสร็จแล้วนะครับ เป็นเบาะจิตเลสซิ่งโปรเจกต์นะครับเบาะจิตเลสซิ่งโปรเจกต์ครับ นี่ครับเป็นเบาะทรงเชงนะครับ ปาดเรียบก็เห็นประมาณนี้นะครับ เห็นทางน้ำมันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ ข้างในเบาะก็ประมาณนี้ครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ราคาประมาณ 400 นะครับ ไปซื้อได้นะครับในช้อปปิ้ง ทรงก็ประมาณนี้นะครับ ทรงเบาะก็สวยๆแล้วครับ ดูถุงเท้าครับ ไปเตะบอลเพิ่งมา ไม่ได้เก็บครับน้องๆชุดล้อก็ดุมย่อทั้งสองครับ นี่ครับ ก็ทรงก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ใส่อะไรชิ้นไหนก็คอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MARKER ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ